สบายดีสบายดีทานผู้สมสบายดีพ่อายาแม่ยาเนาะสบายดีปา้าลุงมาสุขสุขคนเด้อแล้วก็สบายดีหมู่เพื่อนทุกคนเนาะพี่น้องผู้อยู่ไกลเลยอยู่ไกลเดอ้อมาเนี้เดอ้อมาเนียก็พบกับสาวล่าคือเก่าพี่น้องช่องสาวลาาสาวสะขึ้นใต้เดอ้อมาเนียก็สาวลาวก็อยู่ไฮอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องอากาศยามแรงแรงแต่ว่าฮอนอบเอาอิลีพี่น้องทรงฝนสิต๊ก แสงแดดเบิดเลยแต่ว่ายังหอนหอนเหือย้อยเหื่อยางอยู่พี่น้องสล้าวก็ลงทนหยาดหายหน้าตะกาแล้วก็สีผ้าพี่น้องมาเบิงมาสมบรรยากาศยามแรงภายในทงไหทงนาแล้วก็เบิงเท่าใหญ่เพื่นขุดคลองพี่น้องขุดคลองขุดห้องอะไรขุดห้องไว้เป่งน้ําจังน่อยยามน้าถ่วมแล้วก็สีได้เป่งออกตามห้องที่ขุดไใ้นี่แหละพี่น้องตอนนี้ก็ กำลังคุณเขียวคุดอยู่พี่น้องอย่านฝนตกคันฝนตกแลวก็สีคุดลำบากนะเพราะว่าน้าม,มันก็สีอังสีเก็บสีขังอะไรพี่น้องอากาศยามแรงกันยังหอนยังเอาอยู่พี่น้องเอ้ยทรงฝนสีตกหักโบตกพี่น้องเขาในาหน้าในไฮกัแหงเหี่ยวพี่น้องแหงเหี่ยวล่อฝนล่อน้าอยู่แต่กับโบตกลงมาจากเธื่อเขาดำใหม่ก็แหงแหง ปพี่น้องซาลาสิภาพพี่น้องไปเบิ่งไปชมบรรยากาศการขุดคลองขุดห้องของแ่าใหญ่มื่อนี้ก่อนไปกันซาลาสิภาพพี่นอ้องเราะเบิ่งงานสวนมักทัวหรือว่ามักทัวที่เพิ่นปลูกไว้ในอันคันคลองที่เพิ่นขุดมือก่อนอะไรพี่น้องเพิ่นปลูกมกทัวใส่จนใหญ่จนยาวเลยพี่น้องเลยแล้วก็ฮะก็เริ่มลงมือมาสืบต่อขุดอีกเพราะว่า,วาตอนนั้นันขุดไปยังบทันแลว้วแต่ว่าฝน,นพัดตกลงมาเลยก็ ดำหน้าดำไห้ก่อนพี่น้องบันนี้ดำหน้าดำไห้แล้วเรียบร้อยแล้วก็ลงมาสืบต่อคุดต่ออีกพี่น้องไปไปเบิง่งไปชมนํากันเลยเนาะพี่น้องเนาะบาหลายยายห่างสล้าวกระสีผ้าพี่น้องเราเบิ่งสวนมกถั่วของแ่าใหญ่ก่อนพี่น้องเลยเบิ่งเขาในหน้าในไห้พรหนากันยักซิงเกิดอยู่ได้เนี่ยแต่กบบระปลายเอาพี่น้องอันนี้ก็เขาเจ้าของสาวลาวเนี่ย อากาศยามแรงๆพี่น้องฮ้อนเอาอีลีว่าพืนลงเห็ดเวียกก็ลงเตเวนเตนเวียงกับบได้มันแดดสามสี่โมงเลยกันยังแดดยังฮ้อนอยู่พี่น้องเสร่ากับสีผ้าพี่น้องละเบิ่งสวนมักถั่วของเทาหญ่ก่อนพี่น้องผืนพุทธคลองในเราผืนก้อนนะเลยผืนกระปูม,มักถั่วว้ออกเรียบร้อยเลยสักข้างเรียบร้อยเลยพี่น้องกรขึ้นงามสมควรอยู่ ขุดคลองไปกับตรงแตงจนว่าปลูกมะถัว่วจนขืนยาวพี่น้องเลย้าก็ลงมาสืบต่ออีกเพราะว่าช่วงที่เพื่อนขุดรุ่นก่อนหันผัดฝนพอด,ด,ดีตกลงมาเลยก็เลยได้ดำนาดำไห้เลยก็เลยว่าหยุดก่อนแล้วก็ฮะก็ลงมาสืบต่ออีกมานี้พี่น้องก็ยังลายมือ,อดอกเผือสีแล้วก็ดิมะถัวเพื่นก็นจนใหญ่จนยาว ขึ้นข้างนี่ฮักกเห็นลมมาผัดพี่น้องใบไม้ก็เริ่มติง้งทงไฮทงนาชาวลาวฝั่งนั้นฝั่งปูงมะถัว่วมะถั่วก็ขึ้นข้างเขียวงามยำแรง,เงๆเ้ยพี่น้องเด้อลมฮักกะมาผัดฮักกะยาจมว่าห้อนว่าเอาทางนี้ก็เป็นไ่เป็นนาของ พี่น้องเขอนไก่เขินเคียงกันทั้งหลยพี่น้องเด็นี่กันหญ้าขึ้นคือก,กันกับนาสลา,าอยู่เนาะหมมีบนใดสิหญ้าสิบบกขึ้นพี่น้องก็คอยลกคอยทางไปน้ำสวนมะทั่วเพื่อนขุดคลองไปลุ่นก่อนจนปลูกมะทั่วได้ยาวจนขึ้นค้างสิได้จังหน่อยกัสิได้เก็บมากตามีกค่ะก็เริ่มลงมาขุดต่อ ็ช่วงนั้นก็ขุดไปน้ําแล้วก็พอดีฝนตกลงมาแล้วก็ดํานาดําไห้เด้ฮาก็เริ่มลงมาขุดอีกพี่น้องขุดมาแต่พู้นแหละแต่เริ่มต้นบ่อนปลูกมักถั่วกี่นี่พู้นแหละจนขึ้นมาหอดพี่นี่ซอลาวก็บ่ได้ลงไปซอยเพิ่นดอกพี่น้องซอลาวก็เฮ็ดเวียกนึงต่างหากซลาวก็เกี่ยวหญ้าเกี่ยว ี่ยวหญ้าออกแต่ข้าวแต่น้ํานี่แหละพี่น้องบ่ได้มีหญ้าเฮาเกี่ยวออกนําแต่ก็สิเกี่ยวบ่หมดดอกพี่น้องหลายแฮงบ่ีิบ่ได้สยาหลายแฮงอีหลีตอนนี้เพิ่นก็กําลังขุดอยู่เฮ้ พวมพี่น้องพลเอกกระชิคุดยาวไปหอดพูนหอดแจกกล้กกวยผู้พี่น้องขูดทาหน้ำพวมพุดยาวไปหอดแจกก,ก,กล้วยพลเอกกระชีกะวา่าลายมืออยู่เป็นอาทิตย์พเลเอกพี่น้องเพื่อสิแล่พูดพูดเดียวเคนสาราลงไปหาเกี่ยวหยาอันนี้นาของสารานี่นเป็นนานโนนพี่น้องอันนี้หั่นเนื่องจากว่ามันโนนแหง้งนะน้าบดึงแล้วกา เห็ดหยาเกิดเนาะบนบนที่มีน้ำเน่แล้วก็เขาก็ได้สีดยาเน่ก็เขาก็เขี้ยวอุทุ่มมองนี่นี่บ่มีกูเขาเลยสนนี่ค่ะมันโนนแห้งต้นทาบ,บิตรก,ก้าวาสีเอารถไทยลงมาไทยเลยสีดำเอาใหม่นะแล้วก็เห็นไปเห็นมาเลยมันน้อยนะมันพอดีกระเทินเลยบดน,นี้รถไทยเขาก็ลงยากนะมันบ่มีคนทางลงมาเขาลงมาก็ชิดได้ไต้ัันห้องอะไรเลยมันเสียงแห้งพี่น้องล้วก็เลย่าะยุดธสาวล่าก็ลงมาเกี่ยวหยาออกรอบรอบ,รบตีนกูเข่านะนี่รอบๆบ รอบๆที่ว่ามันมีกุกเขาในโมฮัาหายหยาตัวนี้ลงไปอืส้สซาลาตะเกียวตั่วใหญ่ก็เป็นผู้ขุดคลองลงแต่วินก็บูได้พี่น้องเด่นท่นฮ้อนก็คอยคุดไปแต่การมีนม้ำค้างและพี่น้องก็เห็นให้คุดยากในจักหน่อยเขานามซัมป้าของข้าเจ้าก็หยาก็มีคือหน้าสาลาวเลยพี่น้องคือกันมืดไปทางใดกั ลายกันหน่อยบัหน่อยกับลายยำแรงๆพี่น้องเอ้ยนี่พูนคุดขึ้นมาแต่ปากน้องคุดได้พี่น้องคุดขึ้นมาเรื่อยๆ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 จยยังเลยน้ำน้ำถ่วมเขากันสิอาไซปิงนี่เลยพี่น้องนาซาลานี่กยกอนคขังเทว่าเห็ดยากนะเป็นน้ำน้ำถว่วเนี่ย มือเล็กมือหน่อยมือได้เมื่ลยก็ผักโขลกอากาศฮาก็เริ่มดีพี่น้องฮาก็มีลมผัดได้ไหม่ฮัก็ติงฮัก็เย็นกลางเวนออกสู่แดดก็จนบ่อยากได้พี่น้องแดดแห้งอย่าดีหรอแดดแห้งสมควร กาบ่แม่นหาโมงแรงล้วบ่นี่สักรงน้อยสัลาวก็สิได้มื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ซัลาสิมื้อก่อนเท่าใหญ่ขุดหองฝนตกใส่พี่น้องแล้วก็สิเห็นใหุ้ดยากแน่และกรดินกะสิจุกกรคแต่วานเป็นดินซาย ยังไกลชมควนพี่น้องเผื่อฉิฮหอดูนหอดแจกกลัวอยู่พูนกะว่าเป็นอาทิตย์ทุหละบางติบางมือกะมือได้เมื่อยกะลงขุดน้อยหนึ่งแล้วก็ผักพรเอาไปมืองเหล็กเมือหน่อยนะพี่น้องหองกะเวลามันบรดขุดหลายปีเลยะนะโบดขุดมาหลายปีเลยวันนี้กะดินมันกะฉีทมไปน้ำนะแต่เกาหาคขุดคู่ปีคู่ปีสล่ากะโบดอยู่เห็ดนะกะมาเห็ดแล้วก็ฮะกะมาปวนมาแปลงเอานะพี่น้อง เป็นสิตกดินแล้วเข้าน้ําซําปาก็บ่มีหญ้าบ่บ่มีหญ้านั่นแหละพี่น้องอยู่เลิงผู้บ่ว่าละหญ้าเต็มจนบ่เห็นเฮกกขาวเห็นแต่กกหญ้าจักสิได้เกี่ยวบ่ได้เกี่ยวเด้อ เอ้าวเลยน้องพี่น้องมากคนหนึ่งสําหรับการสิได้จบคลิปลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อสําหรับการคุดคองก็สิได้หยุดใบเพียงเท่านี้พี่น้องมื่อหน้าก็สิสืบต่อนไปเลยบายบายสบายดี